ทฤษฎีของพีชคณิตบูลีน จัดทำโดยนางสาว orasa panya พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ทฤษฎีของพีชคณิตบูลีน พีชคณิตบูลีน เป็นเทคนิคทางคณิตศาสตร์ที่ใช้ในการวิเคราะห์และออกแบบวงจรตรรกะ ที่ใช้ในการลดสมการหรือฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ เนื่องจากการออกแบบวงจรตรรกะใด ๆ เราจำเป็นต้องลดรูปวงจรตรรกะนั้นให้ได้น้อยที่สุด แต่สามารถทำงานได้เช่นเดิม เพื่อให้การออกแบบวงจรตรรกะคุ้มค่าทั้งราคา ความเร็ว และประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้เราสามารถออกแบบวงจรตรรกะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสัมพันธ์ของตัวแปรเราจะใช้ เครื่องหมายบวกแทนความหมาย or เครื่องหมายจุดแทนความหมาย and เครื่องหมายบาร์แทนความหมาย not ทฤษฎีของพีชคณิตบูลีนมีดังนี้ ทฤษฎีบทที่หนึ่ง กฎการสลับที่ ข้อ A A or B เท่ากับ B or A ข้อ B A and B เท่ากับ B and A ทฤษฎีบทที่สอง กฎการจัดหมู่ หรือการย้ายวงเล็บ กอไก่ A or B or C เท่ากับ A or B or C ขอไข่ A and B and C เท่ากับ A and B and C เป็นการย้ายวงเล็บ ทฤษฎีบทที่สาม กฎการกระจาย กอไก่ A or B and C เท่ากับ A or B and A or C ขอไข่ A and B or C เท่ากับ A and B or A and C ทฤษฎีบทที่สี่ กฎของเอกลักษณ์ กอไก่ A or A เท่ากับ A ขอไข่ A and A เท่ากับ A ทฤษฎีบทที่ห้า กฎการลบล้าง A bar เท่ากับ A A bar bar เท่ากับ A ทฤษฎีบทที่หก กฎการลดทอน กอไก่ A or A and B เท่ากับ A ขอไข่ A and A or B เท่ากับ A ทฤษฎีบทที่เจ็ด กอไก่ ศูนย์ or A เท่ากับ A ขอไข่ หนึ่ง and A เท่ากับ A คอควาย หนึ่ง or A เท่ากับหนึ่ง งองู ศูนย์ and A เท่ากับศูนย์ ทฤษฎีบทที่แปด กอไก่ A bar or A เท่ากับหนึ่ง ขอไข่ A bar and A เท่ากับศูนย์ ทฤษฎีบทที่เก้า กอไก่ A or A bar and B เท่ากับ A or B ขอไข่ A and A bar or B เท่ากับ A and B ทฤษฎีบทที่สิบ กอไก่ A or B ทั้งหมดบาร์เท่ากับ A bar and B bar ขอไข่ A and B ทั้งหมดติดบาร์เท่ากับ A bar or B bar
ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง จากโจทย์ y เท่ากับ a bar b c bar or a b c bar or b c bar d วิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องสร้างตารางความจริง ตัวแปรทั้งหมดมีกี่ตัวแปรคะ มีทั้งหมดสี่ตัวแปรก็คือ A B C และ D นำสองยกกำลัง ตัวแปรมีทั้งหมดสี่ตัวแปร ยกกำลังสี่ สองกำลังสี่ได้เท่ากับสิบหก สิบหกหารสองเหลือเท่ากับแปด ตัวแปรเรามีตัวไหนบ้างก็คือมี A B C D ช่องแรก เอาสิบหกหารด้วยสองก็จะเหลือแปด แล้วก็เขียนศูนย์แปดตัว ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด หนึ่งอีกแปดตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สอง สี่ หก แปด จากแปดหารอีกสองก็จะเหลือสี่ก็ใส่ศูนย์ สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่หนึ่งอีกสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ใส่ศูนย์อีกสี่ตัว สี่หารสองใส่ศูนย์สองใส่หนึ่งสองก็เป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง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  สองหารสองก็เหลือหนึ่งอย่างละหนึ่งตัวก็คือศูนย์หนึ่ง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 และศูนย์หนึ่ง จากโจทย์มันมี A bar A bar แล้วก็ C bar แล้วก็ A bar A bar ก็คือตัวตรงกันข้ามของ A เราก็เขียนตัวตรงข้ามเลยก็ศูนย์ตัวตรงข้ามก็คือหนึ่ง หนึ่งหนึ่งตัวตรงข้าม หนึ่ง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 ตัวตรงข้ามหนึ่งก็คือศูนย์ ศูนย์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 และศูนย์ B ไม่มีตัว bar เราก็ไม่ต้องทำก็ได้เพราะเราไม่ได้ใช้ C เราใช้ C bar C bar ก็ตัวตรงข้าม C ตัวตรงข้าม C จากศูนย์กลายเป็นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ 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 ขั้นตอนต่อไปเราจะนำ A bar B bar และ C bar มาทำการคูณกันนะ เราจะทำก้อนนี้ก่อน ก้อนนี้ก็คือ A bar B C bar ตอนแรกเราก็เอา A bar คูณกับ B A bar คูณ B ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์คูณ C bar ได้ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ ต่อไปศูนย์คูณหนึ่งคูณหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์คูณหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์คูณหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์คูณศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์คูณศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์คูณศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์คูณศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ และหนึ่งคูณศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ ก้อนต่อไปเราจะดูที่เทอมที่สองก็คือ A B C bar A B C bar A B ศูนย์คูณศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์คูณศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์คูณศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์คูณศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์คูณหนึ่งคูณหนึ่งได้ศูนย์ เอาง่ายๆเลยก็ได้ ถ้ามีตัวไหนมีศูนย์เราก็ใส่ศูนย์ลงไปเลย A เป็นศูนย์ใส่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หลักการคูณเราก็ใช้คูณธรรมดา หนึ่งคูณศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ เทอมที่สาม ต่อไปเทอมที่สามก็คือ B C bar B C bar D B C bar D ศูนย์ ศูนย์คูณหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ได้ศูนย์ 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 หนึ่งคูณหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เห็นไหม ศูนย์คูณหนึ่งคูณหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์คูณศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์คูณศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเทอมหนึ่งมาออกันเข้ากับเทอมที่สอง เทอมหนึ่ง เทอมสอง นำมาออกัน เอาเทอมหนึ่ง อเทอมสอง ศูนย์ อศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์อศูนย์ได้ศูนย์ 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 หนึ่งอศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งอศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์อศูนย์ได้ศูนย์ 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 ศูนย์อหนึ่งได้หนึ่ง ศูนย์อหนึ่งได้หนึ่ง ศูนย์อศูนย์ได้ศูนย์ ต่อไปเราก็จะนำทั้งหมด มาอกัน เอาที่เราอกันเมื่อกี้แล้วมาอเข้ากับ b c bar d นำทั้งหมด เราก็จะได้เป็น y อันนี้ต่อตั้งเป็นสามนะ สองตัวนี้อกัน ศูนย์อศูนย์ได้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 หนึ่ง หนึ่งอหนึ่งได้หนึ่งได้ศูนย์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  ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นี่ก็จะเป็นตารางความจริงของตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เราจะไปทำการ ลดรูปสมการให้มันง่ายกว่านี้ ให้มันมีตัวแปรน้อยกว่านี้ ไปลองดูกัน จากโจทย์ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะ ในการที่เราจะลดรูปสมการโดยใช้ทฤษฎีพีชคณิตบูลีน ถ้าเรามีสมการ บูลีนอยู่ทั้งหมดสามเทอมแบบนี้ มีทั้งหมดสามเทอม เราก็มองว่าในเทอมที่มีตัวแปร ให้ ให้เรานำมาจ้ำกัน กับเทอมอื่น ดูซิว่าเทอมไหนบ้างที่มีตัวแปรซ้ำกัน จะเห็นว่า เทอมที่หนึ่ง แล้วก็ เทอมที่สอง จะมีตัวแปรที่คล้าย ที่เป็นตัวแปรเดียวกันก็คือ B เทอมที่หนึ่งก็คือมี B เทอมที่สองก็ B แล้วก็ C bar เทอมที่สองก็มี C bar จะเห็นว่าตัวแปร B ซ้ำกัน ตัวแปร C ก็ซ้ำกัน ลักษณะแบบนี้ เราจะทำการดึงตัวร่วม ที่ซ้ำกันออกมา ตัวแปรที่ซ้ำกัน เราก็จะเรียกว่าตัวร่วมนะคะ ดึงตัวร่วมออกมา ก็คือ B C bar เทอมแรกเราก็จะเหลือตัวแปรตัวเดียวก็คือ A เทอมแรกเราก็จะเหลือตัวแปร A A bar มาบวก บวกกับ ตัวที่เหลือจากเทอมที่สองก็คือ A เทอมที่สามเรายังไม่ทำอะไรเราก็ดึงมันลงมาเลย จากนั้นเราก็ไปมองกฎของบูลีนว่า A bar บวก A มันได้อะไรพิจารณาซิว่า A bar บวก A ได้อะไร เราก็มาลอง ทำเหมือนเดิม จากนั้นเราก็ไปมองกฎของบูลีนว่า A bar มันจะได้อะไรก็คือ A bar บวก A ก็จะได้หนึ่งเสมอ เพราะฉะนั้น ไอตัว A bar บวก A มันก็จะ ได้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณ B C bar ก็จะเหลือตัวของมัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือ B C bar O ดึงมันลงมา B C bar D ต่อไปเราก็พิจารณาต่อค่ะ ตอนนี้เราเหลือ แค่สองเทอม เราก็พิจารณาต่อว่ามันมีตัวแปรไหนที่เหมือนกันบ้างก็คือ ก็คือ B แล้วก็ C bar B แล้วก็ C bar เราก็ดึงมันออกมาเลยค่ะ ดึงมันออกมาเป็นตัวร่วม B bar C ดังนั้นเมื่อเราดึงออกมาแล้วมันจะเหลืออะไรคะ ดึงมันออกมาแล้วมันก็จะเหลือ ตัวนี้ ก็คือ A A bar ที่เราหาได้เมื่อกี้มันก็คือหนึ่งแล้วก็หนึ่ง เพราะว่าอย่าลืมไปว่าบรรทัดนี้เราจะต้องเอา B C bar คูณกับหนึ่งไว้ เพราะฉะนั้น B C bar คูณหนึ่งบวก D ตัวที่เหลือ หลังจากนั้นเราก็พิจารณาว่า กฎของบูลีนบอกไว้ว่าถ้าเอาหนึ่งไปบวกกับ D หรือตัวไหนๆ ผลลัพธ์เนี่ยมันจะได้เท่ากับหนึ่งเสมอ ข้อนี้ก็จะได้ว่า B C bar เราก็จะได้คำตอบ ในข้อนี้ เราก็จะได้วงจรลอจิกขึ้นใหม่ที่เป็นวงจรขนาดเล็ก มีอิน มีอินพุตเพียงสองตัว ก็คือ B และ C เราจะเห็นว่า จากวงจรเดิม ของเราใช้ Input จะมีถึงสี่ตัวก็คือ A B C D แต่เมื่อเราทำการลบรูปลดรูปแล้ว เราก็จะเหลือแค่ input สองตัวก็คือ B และ C ส่วน input A และ D ไม่มีผลอะไรกับวงจรเลย โอเคไหมคะ ตัวอย่างที่สอง Z เท่ากับ A B C or A B bar and A bar C bar แล้วก็คุมบาร์ทั้งหมด เราก็สร้างตารางความจริงเหมือนเดิมนะคะ A B C มีทั้งหมดสามตัวแปร A B C เรามีบาร์ทั้งสามตัวก็เป็น A bar B bar และ C bar มีทั้งหมดสามตัวแปร สองกำลังสามได้แปด แปดหารสองเหลือสี่ ใส่อย่างละสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ศูนย์สี่ตัว ใส่หนึ่ง สี่ตัว ต่อไปเอาสี่หารสอง ใส่ศูนย์สองตัว ใส่หนึ่ง สองตัว ไปเรื่อยๆ สองหารสอง อย่างละหนึ่งตัว ไปเรื่อยๆ ศูนย์ หนึ่ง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  A bar ตัวตรงข้าม A หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 B bar ตัวตรงข้าม B หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ C bar ตัวตรงข้าม C หนึ่ง ศูนย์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  ตัวแรก เทอมแรก A B C A B C A คูณ B คูณ C ศูนย์คูณคูณศูนย์ได้ศูนย์ ตัวคูณตัวไหนมีศูนย์ก็เป็นศูนย์เลยนะคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง เทอมที่สอง A B bar A B bar ตัวนี้ก็ตัวนี้ ศูนย์ and หนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์ and หนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์ and ศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ and ศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่ง and หนึ่งได้หนึ่ง หนึ่ง and หนึ่งได้หนึ่ง หนึ่ง and ศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่ง and ศูนย์ได้ศูนย์ หลักต่อไปเราจะนำ A bar and กับ C bar A bar and C bar A bar and C bar A bar and C bar หนึ่ง and ได้หนึ่ง หนึ่ง and ศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่ง and หนึ่งได้หนึ่ง หนึ่ง and ศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ and หนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์ and ศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ and หนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์ and ศูนย์ได้ศูนย์ เทอมต่อไป เราจะนำ เทอมหนึ่งและเทอมสอง มาออกันนะคะ เทอมหนึ่งและเทอมสองมาออกัน A B C O A B bar นำมาออกัน ศูนย์ อ ศูนย์ได้ศูนย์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  ศูนย์ อ หนึ่งได้หนึ่ง ศูนย์ อ หนึ่งได้หนึ่ง ศูนย์ อ ศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่ง อ ศูนย์ได้หนึ่ง แล้วเราก็นำ A B C O A B bar and เข้ากับ A bar C bar B C bar and เข้ากับ A bar C bar นี่นะ ก่อนที่เราจะนำ C A bar และ C bar มา เราต้อง มันมี bar อีกหนึ่งตัว ดังนั้นเราจะต้อง ทำให้มันเป็นตรงกันข้าม จากหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นศูนย์จากศูนย์กลายเป็นหนึ่ง เราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะ เพื่อไม่ให้งง แบบนี้ ตัวนี้มันจะได้เท่ากับ Z เอาสองตัวนี้มาแอนกัน ศูนย์ แอน ศูนย์ได้ศูนย์ ได้ศูนย์ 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 ได้หนึ่ง ได้หนึ่ง ได้ศูนย์ และได้หนึ่ง เมื่อเราทำตารางความจริงเสร็จเรียบร้อย เราก็ ไปทำการลดรูปสมการ จากโจทย์ Z เท่ากับ A B C or A B bar and A bar C bar ทั้งหมด บาร์มีบาร์อีกชั้นหนึ่ง อันดับแรกในการแก้สมการ ในการแก้สมการข้อนี้นะคะ จะเห็นว่าในทฤษฎีของบูลีนบทที่สิบ ถ้าเราเจอบาร์คุมตัวแปรยาวแบบนี้ เราจะต้องทำการหักบาร์และเปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายตรงกันข้าม ข้อนี้ก็จะได้ว่า A B C or A B bar and A bar เราทำการหักบาร์มันแล้วจาก and กัน มันก็จะกลายเป็น or C bar เครื่องหมายบาร์ตรงนี้ มันก็จะเป็น A bar bar or C bar bar ทีนี้บาร์มีสองอันซ้อนกันใช่ไหมคะ มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ A bar bar จากสูตรจากทฤษฎีของบูลิน A bar bar มีค่าเท่ากับ A bar bar มีค่าเท่ากับ A และ C bar bar ก็มีค่าเท่ากับ C เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการใหม่ก็คือ A B C or A B bar and วงเล็บ A or C วงเล็บปิด แล้วเราก็เอาตรงนี้ แล้วตรงนี้เราก็ทำการคูณเข้า ตัวนี้ทำการคูณเข้า เอาตัวนี้คูณเข้า คูณเข้า A คูณเข้า C ได้เท่ากับ A B C บวก A B bar O ตัวนี้ต้องมี A อีกนะคะ A A B bar C พอเราได้สมการนี้แล้วนะคะ เราก็มาดูอีกว่าเราจะใช้กฎของบูลีนในเทอมไหนอีก ถ้ามองดีๆจะเห็นว่าเทอมสองกับเทอมสามมีตัวแปรเหมือนกันก็คือ A กับ B bar เพราะฉะนั้นมันก็มีกฎของบูลีนข้อหนึ่งที่ว่า A บวก เอ บี เท่ากับ A แสดงว่า A แสดงว่า A B bar บวก A B bar C เทียบกับกฎ A บวก เอ บี เท่ากับ A ตรงนี้เราจะได้เท่ากับเท่าไหร่ เราจะได้ เราก็จะได้ A bar ตัวเนี้ย เราจะได้ เราก็จะได้เท่ากับ A B C O A B นี้เป็น B bar นะคะ มอง มองต่อสิว่าเทอม เทอมที่สอง สองเทอมนี้มีตัวแปรไหนที่เหมือนกันอีก มีตัวแปรไหน ก็คือมี A เราก็ดึง A ออกมาก็จะได้เท่ากับ A B C O B bar พอได้เทอมนี้แล้ว มองกฎข้อไหน มองกฎข้อไหนคะ มองกฎ A O A bar B เท่ากับ A O B เทียบกับตัวแปร เราดูซิว่าได้อะไร มันก็จะได้ ได้เท่ากับ A C O B bar จัดรูปให้สวยงาม ก็จะได้ B bar O C ก็จะได้คำตอบในการลดรูปสมการข้อนี้ เราจะเทียบสมการหลังลดรูปนะคะ หลังลดรูปเราได้ A B bar O C ดูสิว่าเราจะได้คำตอบที่ถูกต้องไหม B bar O C B bar O C ศูนย์ O หนึ่งได้หนึ่ง หนึ่ง and ศูนย์ได้ศูนย์ถูกต้อง หนึ่ง หนึ่ง O หนึ่งได้หนึ่ง หนึ่ง and ศูนย์ได้ศูนย์ถูกต้อง ต่อไป ศูนย์ ศูนย์ อ ศูนย์ อ ศูนย์ แอน ศูนย์ ได้ศูนย์ถูกต้อง ตัวต่อไป ศูนย์ อ หนึ่ง แอน ศูนย์ ได้ศูนย์ถูกต้อง หลักต่อไป หนึ่ง หนึ่ง อ ศูนย์ ได้หนึ่ง หนึ่ง แอน หนึ่ง ได้หนึ่งถูกต้อง หลักต่อไป หนึ่ง อ หนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่ง ไป อ ไป แอน กับหนึ่ง ได้หนึ่งถูกต้อง ต่อไป ศูนย์ อ ศูนย์ แอน หนึ่ง ได้ศูนย์ถูกต้อง และต่อไป ศูนย์ อ หนึ่ง ได้หนึ่ง อ แอน หนึ่ง ได้หนึ่งถูกต้อง ดังนั้นการลดรูปสมการข้อนี้ก็ทำถูกต้องแล้วนะคะ